อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าในข้อนี้เนี่ยเราต้องเป็นเรื่องความรักแต่ว่าจะเป็นรักแบบ ถ้าจะบ้าทำไมเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวถอนหายใจ
ฮะ
ทำไมเป็นอะไร
ไม่ได้บ้าก็คือที่ยิ้มเนี่ยยินดีกับผู้ร่วมศึก
และที่ถอนหายใจล่ะ
ไอเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเด
อ๋อไม่ใช่ราศีเรา
ไม่ใช่ราศีเรา
อันนั้นแสดงว่ามีเฮ
มีเฮ
เปิด
ศึกข้อที่2ซุปตาราศีใดในช่วงนี้จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อน
สาวไทยทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
มันรู้กันนะ
แก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆ
ผมไต่ตรองมา
ครับผม
คือน่าจะเป็นบุคคลคนนี้ครับ
ราศีพฤษภค่ะ พี่เชนค่ะ
คุณใช้อะไรดูจับยามหรือใช้พลังพิเศษอะไรฮะเนี่ย
ผมใช้โงเห้งครับคนที่มีหน้าตาคมเข้มมีขนที่คิ้วโด่งดำนะ
ใครไม่มีขนที่คิ้วครับผม
ไม่ของเขามีเยอะกว่าเพื่อน
แต่เขาจะดูเป็นแบบว่าตรงนี้เข้มตรงนี้ชัดตรงนี้อะไรฮะแล้วก็ ความเป็นหนุ่มของเขาความเป็นหนุ่มเขาเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นมา
กำลังดีใช่ไหม
กำลังอยากจะลองของ
เหมือนตอนคุณตอนนั้น
นั่นมันเป็นอดีตใช่
ผ่านแล้วเป็นอันว่าราศีพฤษภค่ะ
คนนี้แหละหนุ่มไฟแรง
โมา
โอเค
บอกว่าให้เขียนเร็วๆเนี่ยมัวแต่ คิดเยอะอยู่นั่นน่ะต่อไปก็คิดมากไปก็ไม่ถูก
พี่แหม่มก็รีบกลับไปดูแลร้านเลยครับผมตามมา2 ครั้งแล้ว
ไม่ใช่หวย
จะตอบใครเหรอ
นี่ผมตามราศีมีนมา2 ครั้งแล้ว แล้วมาในวันนี้ผมก็จะไม่ตามอีกแล้ว ตามก่อนต้องตามก่อนนิดนึง
เคี้ยวหญ้าอ่อนเหรอคุณบีมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มาพี่ตั๊กพร้อมแล้วค่ะตอบว่า
ราศี
มีนค่ะ
มีนนะครับก็คือมีนเนี่ยจะเป็น verb ช่อง3ของคำว่ามัมมัมมัมมีน มัมมัม
อ๋อหมายถึงว่ากินเนี่ยเหรอ
ตอบอะไรวะ
มีนก็คืออยากตามเขานั่นแหละ
ผมมีเหตุผลครับ
อ้าว ขอเหตุผล
เพราะว่าราศีมีนนะครับเพราะว่าคือดูจากลักษณะของพี่บีมแล้ว
ครับ
นะครับ คือเขาเนี่ย ผมขอบอกตรงๆเลยนะ
ว่า
ผมตื้อ
มาเถอะมาเถอะ
ตื้อจริงๆ
แก้มบุ๋มค่ะแก้มบุ๋มตอบว่าราศี
พิจิก
ตัวเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ ช่วงนี้มีคนเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก
จริงเหรอ
คนที่เป็นเด็กเขามาจีบคุณเหรอแล้วคุณก็จะได้ต้องเคี้ยวใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า
7 ขวบได้ไหม7 ขวบ อ๋อเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าแน็กไหมแน็ก
18
ไล่ลงไปอะค่ะ
18 17 16อะไรเงี้ยเหรอ
ต่ำไปแล้ว
ก็ประมาณ17 18อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ชอบแบบเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เด็กๆไม่ต้องนะครับ
ยังไม่ต้องนะ
เอามาสเตฟานี่ค่ะสเตฟานี่ตอบว่าราศี
เริ่มดอกสเตฟานี่รู้เรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่อันนี้หนูแบบฟังจากพี่ๆเขาเล่ามาหนูก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้จริงๆอ่ะ
ใครไปเล่าอะไรใครอะไร
เล่าข้อมูลน้องเก็บข้อมูล
พี่ไม่อยากจะถามเลยว่าคนไปเล่าคือใคร
ถ้ามีการเล่าแสดงว่ามันต้องมีมากกว่ากัน
ที่ล้อกันเล่นใช่ไหม
ฟังจากพี่ๆเขาพูดหนูก็เลยแบบอ่ะพี่เชนก็ได้อะไรเงี้ย
เขาก็เก็บข้อมูลนี่แหละจากพี่ๆล้อกัน
อยากรู้จริงๆเลยว่าคนที่ไปเล่าเนี่ยชื่ออะไร
เอามาเอมมี่ค่ะเอมมี่บอกว่าราศีกรกฎค่ะ
พี่บอล
เยอะค่ะชอบบางทีก็ชอบมาโชว์เอามาอวดบ้าง
เดี๋ยว อะไร ผมบังให้ผมบังให้
เยอะเยอะ
ยังไงเล่าไป
มีโชว์มีมาโชว์
มีมาโชว์ที่นี่ด้วย
สักพักนึงเอา iPhone มา
ไหน
ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เอมี่คะ
ใช่
นอกรอบค่ะ
นั่นแหละ ชัวร์
ตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นค่ะ
รอบตาม
แล้วบอกว่าไม่มี
พี่บีมตอบว่าราศีธนู
จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อนแล้วฮะ
ตามเขาบ้างคราวนี้
น่าจะยากเลยฮะเพราะว่าผมเองก็ หัวใจของผมมันจบไปนานแล้วฮะ กล้องซูมครับทุกวันนี้ผมขอ Only You LC ครับผม ไม่มีครับ
ไม่มี
คนเดียวครับผม
เนาะพี่อ้วนตอบว่าราศี
ครับผมทำไมถึงเป็นพี่บีมครับ
เพราะว่าวันนี้ผมเจอเขาครั้งแรกครับ
แล้ว
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาที่ได้ออกไปข้างหน้า
อ๋อตามประสบการณ์ที่เคยมาใช่ป่ะ
อย่าพูดประสบการณ์เลยครับอ้างประสบการณ์ทีไรผิดทุกที
คิดว่ามันน่าจะใช่อ่ะใช่ไหมความรู้สึก
น่าจะใช่
ความเป็นไปได้ความเป็นไปได้
มาถึงพี่เชนครับคุณโดนพาดพิงด้วยนะฮะ
มีมาว่าเราด้วยนะ
มันไม่ใช่ผมอยู่แล้วครับยังไง
ต่อว่าจริงเหรอ
แน่นอนครับมั่นใจครับ
เอามาราศี
ราศี
กันค่ะ
เอมี่
ผมมองว่าช่วงนี้ดาวศุกร์จะโคจรมา
ดูหรือไงวะเนี่ย
ไม่คือก็มองจากเอมมี่น่าจะเหมือนดูแลคนที่ อ่อนกว่าได้
คุณรู้เรื่องราวของเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อะไรครับแค่มองหน้าเขามองตาเขาแล้วก็
เอมี่ชอบคนที่อายุมากกว่าหรืออ่อนกว่า
มากกว่าค่ะ
มากกว่า
เห็นไหมล่ะผมบอกละ
คุณผิดฮะ
ดูจากภาพที่เห็นเอมี่น่าจะเป็นคนแข็งแรง
ใช่เอมี่เขาดูเป็นคน
ดูแลและปกป้องคนที่
อาจจะนะครับอาจจะน้อยกว่าเดือนน้อยกว่าวันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อก็น้อยกว่า
แล้วเราไม่ชอบเหรอ
ผมเรื่อยๆ
เรื่อย
ๆอ่ะมาน้องอ๋อมกันน้องอ๋อมแต่ว่าราศีธนู
พี่ตั๊กนะครับ
ตามครับ ผมว่าการกินหญ้าอ่อนเนี่ยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุหน่อยนะครับเพราะว่ารุ่นผมเนี่ยคืออาจจะอายุอ่อนกว่ามีน้อยอันนู้นเขาอายุมากแล้วไงอาจจะหญ้าอ่อนจะได้เยอะหน่อยเปอร์เซ็นต์มันสูงกว่าครับ
คุณมีโอกาส
ไม่แก่บ้างแล้วจะรู้ไปอ๋อ
พี่เป้ค่ะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เป้แต่ว่าราศี มีนค่ะ
พี่บีเหมือนกัน คิดเหมือนคุณอ้วนไหมฮะหรือว่า
ผมว่าเสียงเขาดูมีผู้ใหญ่ฮะ เสียงเขาดูเป็นผู้ใหญ่
เสียงเขาดูเป็นผู้ใหญ่
เขาแหบ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหญ้าอ่อนฮะ
ก็คือว่าปกติแล้วหญ้ามันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับผม
พี่ถามจริงแพนเค้กก็งงกับผม
ตอนนี้ผมกำลังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างเมื่อวานฮะที่เป็นคอนเสิร์ต
อ๋อยังเหนื่อย
อยู่
เอามาน้องแก๊ปค่ะแก๊ปตอบว่า
แก๊ป
ราศีพิจิกค่ะ
แก๊ปผมนะครับ
เพราะว่าเขาจะตอบตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ขนาดเขาตอบตัวเองได้แสดงว่า
ก็ต้องมั่นใจอะไรบางอย่างใช่ไหม
ข้อนี้จะเป็นคุณมีโอกาสไหมครับ
ผมอะครับ
ครับหญ้าอ่อนนี่คุณ
ไม่มีฮะก็แฟนผมมีแฟนแล้ว
คุณมีแฟนแล้วเหรอครับ
ใช่เมื่อกี้พี่บอกถามว่ามีเพื่อนไหมมีเพื่อนมีแฟนด้วย
อ๋อเหรอครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้
ยนายเจ๋งตบมือว่ะเฮ้ยทำไมเฮ้ยเจ๋งว่ะบอกปั๊บปั๊บปั๊บผมมีแฟนแล้วครับเฮ้ย หัดทำตามเขาบ้างดิ มีแฟนยังครับ
ผมครับ โอเคแล้วครับ
เจ๋งเลยเจ๋ง
พี่บอลคะ
ครับผม
ยังขำอยู่เปล่า
ไม่ขำแล้วครับ
ไม่ขำแล้วราศี มีนค่ะ
ครับผมอันนี้ผมเอาตามความชอบส่วนตัวผมแล้วกัน
โอเค
ผมก็ขอเป็นหญ้าอ่อนให้พี่บีมเคี้ยวแล้วกัน
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ ถ้าถูกก็จะได้เป็นหญ้าอ่อนนะ
เอาละเว้ยแหมกูอยาก คำตอบเราสามารถเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเฉลยเลยอ่ะ ไม่อยากเห็นเขาเคี้ยวกันอ่ะ
อาจารย์ลิง
ไม่ใช่เหรอ
ซุปตาที่ในช่วงนี้จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อนคือราศี มีคนตอบถูกครับราศี ราศี ราศี